เออพุ่นข่อยเมื่อยหลายข่อยเฮ็ดเมื่อยหลายกินมึงดูแซ่บสม อันเฮ็ดยากบ่ต้มหัวปลากายปลาตองพี่น้องเฮ็ดเฟียงอยู่ทางนี้เด้อเพียนั่นเบิ่งดูล่ะ
แซ่บกว่าปลา
อีหยัง
ปลากายเนี่ยแซ่บกว่าปลาอัน
อีหยัง
ปลาหยังล่ะหึ
ปลาหยังเจ้าซิมแล้วติเจ้าซิมแล้วติ
มึงซื้อ เออ
เจ้าซิมแก้มมันน่ะเนื้อผู้ยุยอยู่นั่นน่ะตักออกไป
อืม มันบ่ตักก็แซ่บแล้ว
อืม
มันปลาหยังแซ่บเออแซ่บกว่าปลาแซลมอน
โอ้ย
<laughs> เขาก็เกิดได้
เฮ็ดกิน ต้มหยังบอกลูกหลานต้มหัวปลาหยัง
ต้มหัวปลาตอง
เออหัวบักใหญ่พี่น้องตัวนี้สามโลกว่าได้แม่สามโลกว่าเพิ่นเอาสองร้อยพี่น้องข่อยยกเบิ่งแล้วบ่ต่ำกว่าสามโลนั่นน่ะเนื้อเนื้อมันน่ะอันเอา
หัว อืม อยู่สองมื้อนี่หมดบ้าง
กินอยู่สองมื้อเบิดบ่เบิดบ่เบิดเพราะว่าเขาเฮ็ดใส่ฟิตไว้เด้อเขาบ่เอียบแม่ตักเอาเนื้อแก้มมันไปกินนั่นน่ะนะ
อืม
อืม
ก็กินทุกแนวล่ะอืมพูดน่ะ
เอาละเออเออ
อื
โอ้ยออกไปอืม
ด ตัวใหญ่ปานนี้เนาะ
เออเอามืออีกแล้วค่ะครับท่านเอามืออีกแล้วครับท่านสดสดมาสดสด
กินลองเบิ่งก่อน ก็ฮ้อน
หวานจ่วยจ่วยเลยล่ะกินปลาจ้ะบ่ต้องเอาแจ่วดอกเนาะแม่เนาะ
บ่บ่
แมงวันบ่มีความสามารถตอมเพราะว่ามันร้อนแห้งคงจะตักออกมา
เผ็ด อืมมันฮ้อน
อืมเฮ็ดเฟียงเฮ็ดเฟียงไม่ต้องเลียนอืมน้ำมันอมอยู่ในหันได้ร้อนบ่
อ่า
<laughs> อืมบ่ได้เอ้ยข่อยต้มบ่มีผู้ถ่ายให้ข่อยค่ะกล้องกะหลุดกะหักเจ้าก็ยืนบ่ได้ดอกคันแม่นถ่ายให้อะ
อืม
ทั้งมือก็สิสั่นพนักงานก็จักไปไสเบิดไปฟัดข้าวฟัดน้ำฟัดเอาข้าวปลูกอืมเพิ่น
อืม
แซ่บขอยบ่ใส่พริกหลายอืมเออแก้มเดียวก็สิอิ่มเด้อน่ะ
แม่นโอ้มันหยังก็ถูกใหญ่บ่ได้อะเนาะ
เออแม่นก้างหลายตัวใหญ่มันก็ได้เปรียบกว่าหัวปลาอืม
อืม เกิดมากันก็ได้กินนี่เด้อปลาตองใหญ่เนี่ยเกิดมาเก้าสิบเอ็ดปี
อ่า เออ
เขาก็ได้กินปลาตองใหญ่
เออ
ใหญ่ก็ใหญ่อีหลีพ่อแม่มันพู้นน่ะพ่อโทนมันพู้นน่ะ
สาม ผสมผสมมัน
อืม
สามโลกว่าเนาะกินก็มันต้องตีนตัวใหญ่ๆจังซี่แหละแม่มันจังค่อยอันนี้
แม่นอยู่
เออ
มันจั่งแซ่บมันจั่งซี้นหลาย
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเอาบ๊ายบายลูกหลานซะข่อยสิฟ้าวอันนี้เออ
อืม